เปิดตัวแล้วที่จีน Redmi 10X 5G และ Redmi 10X Pro 5G สมาร์ทโฟนระดับกลางรองรับ 5G ทั้ง 2 รุ่น ใช้ชิป Dimensity 820 ให้แรมสูงสุด 8 GB ราคาเริ่มที่ 7,150 บาท เปิดตัวแล้วที่จีน Redmi 10X 5G และ Redmi 10X Pro 5G สมาร์ทโฟนระดับกลางรองรับ 5G ทั้ง 2 รุ่น ใช้ชิป Dimensity 820 ให้แรมสูงสุด 8 GB ราคาเริ่มที่ 7,150 บาท เปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Redmi 10X 5G Series อย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนแล้วนะครับ โดยมีด้วยกัน 2 รุ่นครับ คือรุ่น Redmi 10X 5G และรุ่น Redmi 10X Pro 5G ซึ่งรองรับเครือข่าย 5G ทั้ง 2 รุ่น โดยมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED และใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่อย่าง MediaTek Dimensity 820 มีราคาเริ่มต้นที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 7,150 บาทครับ และยังได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 10X 4G ซึ่งเป็นการ rebrand มาจาก Redmi Note 9 อีกรุ่นด้วยครับ แต่รุ่นนี้วางขายที่ประเทศจีนนะครับ เอาละครับ เรามาดูสเปคของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มที่รุ่น Redmi 10X 5G กันก่อนนะครับ หน้าจอแสดงผลขนาด 6.57 นิ้ว เป็นแบบ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 820 และมีให้เลือก 6 GB กับ 8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 64 GB กับ 128 GB และ 256 GB ครับ บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย MIUI 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับระบบสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,520 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ สมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 10X 5G มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB รอม 64 GB ราคาอยู่ที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 7,150 บาท รุ่นแรม6 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 8,050 บาทครับ รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 2,099 หยวน หรือประมาณ 9,400 บาท รุ่นแรม8 GB รอม 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,399 หยวน หรือประมาณ 1,700 บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ เรามาต่อกันกับสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 10X Pro 5G กันเลยนะครับ หน้าจอแสดงผลขนาด 6.57 นิ้ว เป็นแบบ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 820 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB ครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android 10 ครอบทับด้วย MIUI 12 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล Optical Zoom 3 เท่า Digital Zoom 30 เท่าครับ และเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล รองรับระบบสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ รองรับ NFC ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,520 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Redmi 10X Pro 5G มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 2,299 หยวน หรือประมาณ 1,300 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,599 หยวน หรือประมาณ 11,600 บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายวันที่ 6 มิถุนายนนี้ครับ